ผมเป็นเด็ก รุ่นใหม่ ไม่เคย มีใจ อ่อนล้า ผมต้องมัน ศึกษา และนำวิชา มาใช้ ผมมานะ ภาคเพียร ช่วงนี้ต้องเรียน ออนไลน์ ชีวิตของข้าสมศักดิ์ ทุกวันนี้พ่อนั้นส่งให้เรามาได้มาเรียนณตอนเนี้ยก็จะได้เวลาแล้ว เราเนี่ยจะต้อง ไปโรงเรียน เพื่อจะไปศึกษาหาความรู้ และ ก็จะได้เจอเพื่อนๆด้วย รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งเมื่อยามที่ได้เรียน
ลูกชาย
สวัสดีครับพ่อ
เอ็งชื่ออะไรวะ
โอ้โห ผมชื่อสมศักดิ์ครับ
ไอ้ลูกชายพ่อจำชื่อไม่ได้
จำชื่อพ่อไหม
พ่อส่งเอ็งไปเรียนเมืองนอกเมืองนา กลับมาเพราะว่าพ่อจะกลัวเอ็งจะติดโควิดก็เลยให้มาเรียนในเมืองไทยดีกว่า
พ่อเรียนอยู่เมืองนอกกันนะเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ให้ไปเรียนแล้วเขาให้เรียนในออนไลน์การบ้านก็เยอะ
แต่ว่าตอนนี้
ผมเนี่ยปวดหัวเลยพ่อ
โรงเรียนเปิดแล้วลูกพ่อจะส่งเอ็งไปโรงเรียนนี้ ครูดีมากเลยนักเรียนเยอะพ่อชอบพ่อเลยไปฝากไว้กับครูแล้ว
จริงเหรอพ่อ
ใช่
นี่แสดงว่าเดี๋ยววันนี้ต้องไปโรงเรียนเหรอพ่อ
เองจะต้องโรงเรียนเดี๋ยวพ่อไปส่ง
พ่อจะไปส่ง
ใช่เดี๋ยวไปเตรียมแต่งชุดโรงเรียนลูกแล้วก็ไปเรียนได้เลยเพราะว่าวันนี้พ่อฝากครูเขาไว้เรียบร้อยแล้วเองจะได้มีเพื่อนอยู่เมืองไทยเยอะ
ตื่นเต้นมากเลยพ่อไปโรงเรียนวันแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ไม่รู้ว่าเราจะต้องเนี่ยไปรู้จักเพื่อนอีกเยอะแยะเลย
เองยังเด็กลูกโตไปเองก็จะรู้เอง
งั้นผมไปก่อนนะพ่อเดี๋ยวเราไว้เจอกันพ่อรออยู่ที่บ้านหรือว่าพ่อจะไปเรียนด้วย
เอาแม่พ่อไปส่งเหรอ
พ่อไปด้วยเหรอ
พ่อไม่ไปแล้วกันเองไปคนเดียวไปรถพ่อจอดอยู่นั่นเอารถเบนซ์หรือรถบีเอ็มไปก็ได้ลูก
เอาพ่อ ไปแล้วพ่อนะ
โชคดีนะลูกนะขอให้เดินทางปลอดภัย